สบ,สบายนีนี่คือซองโอป,ปาเลียงไก่เนาะวันนี้มาเบ่งพอผันหลักของคอยเนาะซื้อเจ้าแดงเพชรสคาดนำหนักส้ำโหลซองไก่ได้เจ็ดเดือนปลายหม้อแปดเดือนเนาะนเดือนนี้ก็ได้แปดเดือนแล้ว แม่ดำโจก็มันจะได้ไข่สุดซ่องแล้วเนาะตัวนี้มันจะเป็นไข่ขพงมันได้จ็ดน้วยแล้ว ใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อกดซับสไครต์ให้แด่และกดติดตามกดดิด้งให้แด่เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆ